เราตัดสินใจต้องโกนผมเองเลย
อ๋อ อันนี้โปรเจกต์หนังที่พี่ผิงพูดนะคะ เรื่องพุทธคยาเนี่ย มันเป็นโปรเจกต์เมื่อ ห้าหก ปีก่อนที่เราเดินทางไปอินเดียแล้วเราก็คุยพล็อตเรื่องนะคะ ที่จะสร้างกัน แต่ว่ามันติดเรื่องของโควิด แล้วก็ตอนที่เราคุยถึงเรื่องหนังเนี่ย เราก็เลยเหมือนนำเสนอกับพี่ผิงนะคะ กับทีมงานว่าถ้าเกิดมันมีบทที่เป็นแม่ชีโกนหัวเนี่ย ลูกหมีขอโกนหัวเลย เพราะว่าเราก็เป็นชาวพุทธที่อยู่ในพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะคะ เราก็เคยพูดไว้ แล้วก็พอเราก็ตอนนี้เราก็ลืมไปแล้วอะค่ะ แต่ตอนนี้พอหนังจะมาทำใหม่เนี่ย
เออ
ก็กำลังจะคุยกันอยู่ว่ามันจะมีซีนนั้นหรือเปล่าค่ะ
เออ
คือตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบแบบอยากจะแบบ
จริงๆก็ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงด้วยนะคะ เราก็อยากจะรับบทนี้เหมือนกัน ใช่ ในในความคิดณตอนนั้นเมื่อ ห้าหก ปีก่อนนะคะ
อะแล้วนั้นตอนนี้ถ้าโปรเจกต์มันรันมาถึง
เกิดขึ้นเออ
ปีหน้าแล้ว
ก็ถ้าทีมงานให้เงินสองล้านก็คงโกนค่ะ
โอ้ ย
จริงๆเราเราเราทำไมเราถึงตัดสินใจโกนทั้งที่มันเดี๋ยวนี้มีใส่เอฟเฟกต์หรือว่าแต่ง
ค่ะ
อ่าแต่งได้
ก็มันเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ
สมจริง
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็อยากจะแสดงให้เหมือนสมจริงมากกว่าค่ะ
อืม
เคยพูดไว้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จริงๆเราเห็นภาพไหมว่าถ้าเราไม่มีผมมีคิ้ว
ใช่ ค่ะ คือตอนเราเด็กมากๆ ตอนที่เรา ยี่สิบ ต้นๆที่เข้าในวงการ เราเคยได้ถ่ายแบบให้กับแบรนด์ Dapper และใส่วิก เป็นถ่ายแบบแบบใส่วิกอะค่ะ ก็คือไม่มีผมเลย เราก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับเรา
เออ
แล้วมันก็เป็นภาพเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แล้ว หก ปีก่อนที่คุยกับพี่ผิง เรารู้สึกว่าเรา เราเดินทางไปอินเดียบ่อยมากๆ เราเป็นคนในพระพุทธศาสนาจริงๆ เราเป็นคนทำบุญ เรามีศีล เราก็เลยอยากทำให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเอ่อเป็นนักแสดงด้วย ก็หลายๆอย่างประจวบเหมาะขึ้นมา ถ้าปีหน้าได้โกนผมจริงๆ ได้เงินสองล้านจริงก็จะโกนค่ะ
อันนี้ได้เงินสองล้านจากผู้จัดหรือว่าเงินสองล้านจากสิ่งที่เรากำลังทำ
จากผู้จัดค่ะ
อ๋อ
ผู้จัดให้สองล้าน ถ้าลูกหนี้ให้อีกสองล้านก็เป็นสี่ล้าน
เออคาดว่าตรงไหนจะได้ก่อนคะ
คาดว่าผู้จัดจะได้ก่อน
อ๋อ
เออจริงๆกลัวไหมกลัวโดนแซวไหมถ้าบางคนไม่รู้ข่าวว่ามันเล่นหนังหลายคนคิดว่าโกนผมเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
แก้บน
แก้บน
ไม่ค่ะ
เออ
ไม่ค่ะ จะแก้บนหรือหนีรักใช่ไหมคะ ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามันคือการแสดง มันคือการแสดง อือฮึใช่
อืมแต่หลายคนจะตีความว่าแก้บนเพื่อที่จะแบบว่าบนไว้ให้ได้เงินคืน
<laughs> ตอนบนก็คือบน บน ตอนนี้บนหรือสวดมนต์ต่างๆ ก็ขอให้ลูกหนี้ทั่วโลกเนี่ยนะคะ มีเงินปีใหม่นี้เนี่ย ขอให้ลูกหนี้มีเงิน มีเงินเยอะๆ แล้วก็เอาเงินไปใช้เจ้าหนี้
อืม
เราก็จะอธิษฐานแบบนี้มาเกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วอธิษฐานให้ตัวเองอะครับอธิษฐาน
อย่าง
ค่ะ อธิษฐานให้ตัวเองเหรอคะ ก็ขอให้เราสุขภาพแข็งแรงมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เรียบง่ายค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นหลักเลย
อืม
มุ่งมั่นอย่างเดียว อยากให้ลูกหนี้ทั่วโลกนะคะ มีเงินทองเยอะๆ ร่ำรวย จะได้เอาเงินบางส่วนไปใช้เจ้าหนี้บ้างอะไรอย่าง
อืม
อย่างอันนี้จะสิ้นปีแล้วยังหวังว่าจะได้
เงี้ยค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราปล่อยวางแล้วครับ
เอ่อ จะสิ้นปีแล้วก็คงเป็นปีใหม่อีกปีหนึ่งที่แบบไม่ได้ร่าเริงมาก <laughs> ก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัด เพราะปีที่แล้วก็ไม่ได้ร่าเริงค่ะ ปีนี้ก็คงไม่ได้ร่าเริงมาก เพราะว่าคงยังไม่ได้เงินนะคะ
อย่างพอขึ้นศาลหลายๆรอบมันความคิดมันเปลี่ยนไหมครับว่าอยากได้เงินคืนหรือว่าเริ่มเริ่มปล่อย
ค่ะ
พอละเออ
วางว่ามันไม่น่าจะได้แล้ว
เอ่อตอนนี้ยังไม่ท้อนะคะ เพราะว่า <laughs> คือตอนนี้เรามีสามคดีนะคะ ก็มีคดีฉ้อโกง คดีหมิ่นประมาท แล้วก็คดีผิดสัญญาเงินกู้ ก็ยังไม่ท้อค่ะ เพราะว่า เราทำทุกอย่างถูกต้อง มันเป็นเงินของเรา เราก็ยังมีแรงกำลังที่จะสู้ต่อไป แล้วก็เอาจริงๆเลยก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ ประชาชนต่างๆ ที่คอยให้กำลังใจเรา แล้วก็มันเหมือนเป็นคดีตัวอย่างเนาะ ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันอันตรายเป็นภัยสังคม ถ้าเกิดเราไม่ออกมา อ่า รักษาสิทธิ์ของเราหรือต้องการเงินคืนเนี่ย บางทีคนลักษณะแบบนี้เขาก็จะทำกระทำกับคนอื่นต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างสิ้นปีนี้จะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมคะอีกรอบหนึ่งกับคดี
สิ้นปีนี้ไม่มีแล้วค่ะ คิวนัดศาลครั้งต่อไปของลูกหมีเป็นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาค่ะ
อื
สิบเจ็ดกุมภาคดีหมิ่นประมาท
มหลังจากหลังจากที่ขึ้นหลายรอบมาความหวังมัน
ค่ะ
ริบหรี่หรือมันมีความแบบได้ไอ้
อู้ แสง
ยังไง
คือ
สว่างไหมหรือว่า
บ้าง
ก็จริงๆก็ในความคิดของเรานะคะว่าถ้าวันหนึ่งคนเราคิดได้เนี่ยเขาก็จะต้องมาเคลียร์กับเรานะคะ ถ้าเขาคิดได้เขามีสติปัญญามีดวงตาซะหน่อยว่า กระบวนการเนี่ยมันไปถึงเกินครึ่งทางและถ้าศาลรับเรื่องอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไปประกันตัวไปอะไรต่างๆ แต่ถ้าคนเราเหมือนแบบยอมรับผิดหรือยอมยอมสักนิดนึงแล้วก็เจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยลูกหมีว่ามันก็จะจบนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของลูกหมีลูกหมีต้องการเงินคืนอย่างเดียว
อืม
ใช่ อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะคะ แต่ถ้าเขาไม่เขาไม่ไกล่เกลี่ยที่ผ่านมาไม่ไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วก็จะสู้ต่อไปเนี่ยมันก็จะยาวนานไปถึงปีหกแปด หกเก้าแน่นอนใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าในระยะ
ค่ะ
ทางถ้ามีการไกล่เกลี่ยเราก็พร้อม
เราก็พร้อมไกล่เกลี่ยตลอด เพราะเราบอกแล้วว่าเราต้องการเงินของเราคืนค่ะ
อืมแสดงว่าตั้งแต่เป็นขึ้นลงขึ้นศาลนี้ยังไม่เคยพูดกันแบบ
ยังไม่เคยยังไม่เคยพูดที่จะไกล่เกลี่ย และศาลนัดไกล่เกลี่ย เขาก็ให้ทนายส่งทนายมานะคะ เป็นทนายผู้ช่วยทนายอะค่ะ ก็มาบอกเลยว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะไกล่เกลี่ย
อืมนั่นด้วยใจลึกๆของเราด้วยความที่เราเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วถ้าได้เจอตัวหรือว่าถ้าต้องไกล่เกลี่ยคุยจริงๆเราพร้อมที่จะคุย
ใช่ จริงๆจริงๆลูกหมีไม่ได้เป็นเพื่อนกับคนคนนี้มาก่อนเลยนะคะ ไม่ได้เป็นเพื่อนใดๆทั้งสิ้น เพิ่งรู้จักค่ะ จากเพื่อนที่ชวนไปตีกอล์ฟ เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่ชวนไปตีกอล์ฟ แล้วก็เขาก็เข้ามาในกลุ่มกวนกอล์ฟ แล้วก็พอรู้จักปุ๊บเขาก็มีเจตนาที่จะช่วยเหลือลูกหมี อย่างมากมาย โดยการชวนชักชวนลงทุนทำธุรกิจกระเป๋า แล้วก็เอาเงินเราไป เรามีความไว้ใจอย่างเดียวเลยค่ะไว้ใจเชื่อใจกับเอ่อ เอ่อ ความการที่เขาศักยภาพเขาหรือเขาที่อยู่ในวงการมาเราแค่รู้จักว่าเขามีชื่อเสียงมาก่อนแค่นั้นเองเราไม่ได้รู้จักส่วนตัว
มีชื่อเสียง อืม
แล้วที่สำคัญเราไม่เคยไปเช็คประวัติเขาแต่พอเกิดเรื่องแล้วพอเราเช็คประวัติเขาเนี่ยมันถึงจะมีเรื่องราวมากมายออกมาก็จะฝากเลยว่ารู้จักใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ต้องใจเย็นนะคะอย่าใจร้อนแบบลูกหมีที่จะไปลงทุนด้วยเช็คประวัตินิดนึงก่อนค่ะแล้วมันก็จะได้เรื่องมากขึ้น
ถ้าไม่งั้นถามในกวนก๊อฟให้กำลังใจเรายังไงบ้างครับผม
กวนกอบหายไปเลยค่ะคนในกวนกอบหายไปหมดเลยค่ะก็แบบไม่ได้มาบางบางคนก็จะมาว่าเราซ้ำด้วยแบบเหมือนว่าเราไปลงทุนกันเองทำอะไรกันเองก็มาอะไรเขาไม่ได้มาให้กำลังใจเราเวลาเกิดเรื่องบางคนที่เป็นคนชักชวนชักจูงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มารับผิดชอบอันนี้คือถึงบอกว่าลูกหมีเตือนภัยจริงๆค่ะ
เห็นคู่กรณีบางที
แบบนี้ถือว่าผิดที่ไว้ใจไหมคะพี่ลูกหมี
ค่ะ
ผิดที่ไว้ใจเลยไหมคะ
ผิดที่ตัวเองค่ะเริ่มต้นผิดที่ตัวเองไว้ใจเชื่อใจคนแล้วก็ คิดว่าเขาไม่กล้าทำกับเราแต่คนแบบนี้ทำได้ทุกคนเขาไม่ได้ไว้หน้าเลย
บางทีเขาโพสต์แซะบ้างอะไรวันเว้นวันสุขภาพจิต
ค่ะจริงๆสุขภาพจิตเสียตั้งแต่หนึ่งมกรา
ตั้งแต่เดือน
ปีหกเจ็ดแล้วพอไม่ได้เงินเช็คเด้งอะไรเงี้ยสุขภาพจิตก็เสีย
เดี๋ยวถามให้
เสียมากๆเลยคือช่วงมกรากุมภามันเครียดมากปกติเป็นคนนอนสองสามทุ่มพอเครียดมากๆก็นอนไปถึงตีสองตีสามแล้วก็แบบกังวลใจเครียดคือทุกอย่างแบบมันแย่มากค่ะบางทีก็ร้องไห้วันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยจนต้องหาวิธีที่เราไม่ดิ่งก็ลูกหมีก็จะ แบบกว่าจะฟื้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากค่ะ
โอเคจากการทวงหนี้เดือดนี่แหละจนทำให้พี่หมีได้แบบฉายาคนบันเทิงไปเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่ให้ฉายานี้เพราะว่าข่าวอันนี้มันมันยาวนานมันเป็นมหากาพย์จริงๆมัน
เออ
มันยาวนานมาตั้งแต่เอ่อ
ต้นปี
อ่าตั้งแต่ลูกหมีแจ้งความสี่เมษาใช่ไหมคะแต่แถลงข่าวอ่ะสิบสามมิถุนาค่ะตั้งแต่มิถุนาเนี่ยข่าวก็ยาวเลยเขาก็ไม่ยินดีที่จะไกล่เกลี่ยหรือใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อ่าฮะก็เลยได้ฉายาค่ะได้ฉายาปีหกเจ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะทำงานมายี่สิบหกปี
ครั้งแรกไหมคะ
<laughs> ครั้งแรกที่ได้ฉายาในวงการค่ะ
อย่างเขาที่เขาฟ้องหมิ่นว่าเราไปทำให้เขาเสียชื่อเสียงอะไรเรา
จากการทวงหนี้
ค่ะ
มีความเห็นอย่างไร
คือเรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเริ่มต้นเลยเนี่ยตั้งแต่ลูกหมีออกมาแถลงข่าวเนี่ยลูกหมีไม่ได้พูดชื่อใดๆเลยทักสักสื่อหนึ่งนะคะ พี่เขาออกมาที่หน้าสอนอทองหล่อด้วยตัวของเขาเองเขาก่อนเขามาสอนอคือเขาโพสต์ ทั้งหมดเลยว่าเป็นตัวเขากับคู่ของเขาลูกหมีไม่ได้พูดใดๆทั้งสิ้นเขาออกมาแสดงตนเองคนที่พูดอาจจะเป็นพวกที่พิมพ์คอมเมนต์ต่างๆแต่ตัวลูกหมีลูกหมีไม่ได้พูดอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ่าอย่างล่าสุดมิติใหม่กับการทวงหนี้ของเราร้องเพลงทวง
ค่ะ
เพลง
หนี้เป็นไงบ้างนะจ๊ะนะจ๊ะ
คือ เพลงเนี้ยค่ะคือจริงๆอ่ะมีทางโปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็คนเขียนเพลงเนี่ยเขาแต่งให้นะคะก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักที่แบบทุกคนต้องเจอ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะทั่วโลกอะค่ะ ทุกคนต้องเจอก็เลยเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักก็เป็นความหมายแบบว่าเออคุณถ้าไปติดเงินใครคุณก็ใช้เงินนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะใช่ลูกหมีก็เป็นนักร้องคนหนึ่งที่แบบอยากทำเพลงก็เลยเห็นเพลงมันน่ารักดีก็เลยแบบทำเพลงสนุกสนุกค่ะ
อืม อืม
ก็คือแรงบันดาลใจก็คือจากการทวงหนี้
แรงบันดาลใจจริงๆก็ไม่ได้เกิดจากลูกหมีนะคะ เกิดจากโปรดิวเซอร์ที่เขาทีมงานทีมเพลงอะค่ะ เขาอยากทำแล้วเขาก็ติดต่อมา เราก็แรงบันดาลใจเราอยากเป็นนักร้องค่ะ
อ่ะอย่างท่อน
เราอยากเป็นนักร้องเราก็เลย
แล้วมันแล้วมันตรงมันตรงกับชีวิต
อุ๊ยมันตรงกับเราพอดี เราก็เลย
อ๋
รับรับเรื่องนี้
พอดี
อ
พอดีเลยทุกอย่าง
ท่อนไหนคะที่มันตรงกับเรา
อ่ะฮะก็ทั้งเพลงเลยล่ะค่ะ ทั้งเพลงเลยมันตรงกับเรานะคะ แล้วก็แบบแบบมีท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักลูกหมีว่า
อืม ตอนร้องมันอินไหมครับมันอินไหมครับ
อ่ะฮะก็
กินกินไหม
ก็น่ารักดีค่ะ ก็คือตอนร้องเพลงเพลงนี้มันเหมือนรู้สึกว่าเราก็อยากเป็นทั้งฝ่ายเจ้าหนี้ แล้วก็ให้ลูกหนี้เขามาคุยกันเจรจากัน หรือว่าให้รู้ตัวนิดนึงว่าถ้าคุณเป็นลูกหนี้คุณก็จ่ายสิอะไรอย่างเงี้ย เจ้าหนี้เขาก็อยากได้เงินคืนนะ ก็เป็นเนื้อหาประมาณนั้นค่ะ
อืมเป็นไงนะจ๊ะนะจ๊ะแล้วมันต่อด้วยท่อนอะไรที่มันเป็นท่อนฮุกอ่ะ
รีบคืนหน่อยนะ อย่าให้รอนาน
เออ
ใจมันหวั่นไหวอยากได้คำตอบอะไรอย่างนั้น
เออคิดว่าเขาได้ฟังไหมครับกับคนที่ติดหนี้เรา
ก็คนที่เป็นลูกหนี้ต่างๆก็คงได้ฟังนะคะ แล้วคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็แฮปปี้มากบอกพี่ลูกหมีเพลงนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ
เออ รู้สึกไงเราเปลี่ยนมิติวงการการทวงหนี้ใหม่ที่แบบว่าก่อนหน้านี้เราก็แบบมาพูดผ่านสื่อตอน
อ่ะฮะ
ผ่านสื่อ
นี้
ค่ะ
เออ
ผ่านเพลงแล้ว
ค่ะ ก็ดีค่ะ มิติจะมาอีกเรื่อยๆค่ะ
ถ้าเงินยังไม่ได้
ถ้าเงินยังไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆ ยันลูกบวช
เออ
มันมันมันจะมีพีกว่านี้อีกเหรอคะ
มันก็จะมีอีกนะคะ เราก็คิดได้หลายมิตินะคะ เราก็มีทีมคนนู้นคนนี้นำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพทุกอย่างที่ที่ทำลูกหมีว่ามันเป็นอะไรที่สนุกสนานแฮปปี้ที่แบบว่าคนดูเขาก็ได้ดูแบบอะไรที่สนุกสนุกด้วย แล้วก็ได้ความรู้หรือว่าระมัดระวังเตือนภัย ลูกหมีว่าก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย เดี๋ยวก็มีมาอีกเรื่อยๆค่ะ
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่เครียดเหมือนครั้งก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เราค่อนเครียดตอนนี้เรารู้สึกแบบว่า
อ่า ค่ะ
จอยๆแบบอืม
ก็ที่ลูกหมีเริ่มไม่เครียดมานะคะ ก็จริงๆเลยก็คือจากพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็คนที่คอยให้กำลังใจลูกหมีไปไหน ทุกคนก็คอยให้กำลังใจ เพราะว่าทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเงินเราโดนโอนออกไปจากบัญชีเราไปอยู่บัญชีเขาจริงๆ ก็พอคนเราได้กำลังใจอะค่ะ มันก็เหมือนมีแรงสู้ค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆนะตรงนี้นะคะที่ให้กำลังใจลูกหมีต่อไป แล้วก็ฝากดูคดีของลูกหมีต่อไปนะคะ ว่ามันจะสิ้นสุดยังไง
อืมหวังไหมครับว่าอยากให้ฟังเพลงนี้มากที่สุด
อ่า
เพิ่มยอด
ก็อยากให้ลูกหนี้ฟังเพลงนะคะ ฟังให้เข้าไปถึงจิตใจค่ะ
จริงๆจริงพอสิ้นปีแล้วมันเริ่มทัวร์มาแล้วธรรมะมันมีส่วนช่วยกับชีวิตเรายังไงบ้าง
อ่ะฮะก็ โชคดีที่เราก็ปฏิบัติธรรมมาตลอดเป็นสิบปีนะคะก็คือเราก็รู้แล้วว่าตัวเราเองก็มีกรรมและตัวเราเองก็ซวยจริงๆที่ไปเจอเขาค่ะคือเราก็คิดว่ามันก็ เราก็ต้องชดใช้กรรมนี้นะคะในในที่เงินเราหายไปสองล้านนะคะแต่เราก็เชื่อว่า ในทุกวิกฤตก็มีโอกาสแล้วเราก็ ทำทำวิกฤตนี้เนี่ยลูกหมีก็มาทำช่อง TikTok นะคะลูกหมีรัศมีชื่อช่องนะคะลูกหมีก็ขายเสื้อยืดนะคะแล้วก็ขายสบู่แล้วก็ไม่ได้ท้อกับกับการทำงานก็สู้ต่อไปแต่พูดนี่ก็ <laughs> เสียงสั่น ก็คือต้องสู้ต่อไปอะค่ะก็ทำงานต่อไปปีหน้าตั้งใจจะเก็บเงินค่ะ
อืม
ค่ะ
ในในเบื้องหน้าที่มันต้อง strong เนาะแต่ว่าเหมือนแบบการที่ต้องเหมือนแบบดูแลจิตใจอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เหมือนแบบคนอื่นอาจจะมองเราด้วยวิธีการไหนพี่พี่พี่ลูกหมีวิธีการคิดยังไงหลักธรรมะนู่นนั่นนี่เอามาใช้ยังไง
ค่ะ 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 ก็จริงๆเนี่ยถ้าพูดเรื่องเกี่ยวกับเงินมันหายไปเสียงมันจะสั่น มันก็ถึงบอกว่าอารมณ์ตอนนี้เลยมันก็ยังมีขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะเพราะว่า คือเงินของฉันฉันสองล้านนี่ลูกหมีเก็บนานมากนะคะมันไม่ใช่เก็บแบบปีเดียวได้ลูกหมีไม่ได้แบบค่าตัวเยอะลูกหมีก็ทำงานเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสิ่งที่เราสูญเสียไปกับ สิ่งที่เราสร้างมาด้วยตัวของเราเองมือของเราเองแรงของเราเองเนี่ยมันโคตรเจ็บเลยค่ะ แต่คนที่เอาไปเนี่ยไม่สำนึกใดๆทั้งสิ้นไม่สำนึกเลยแล้วก็กระทำกับคนอื่นมากมายเนี่ยลูกหมีก็แบบรอรอรอได้เงินคืนกับรอเห็นสิ่งที่เขาจะเจ็บปวดของเขาเหมือนกันนะคะ
ซึ่งถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราเราจะมีวิธีเหมือนแบบปล่อยวางตามหลัก
ค่ะ ก็
อะไรยังไงไหมคะ
วิธีการก็คือก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพักผ่อนนอนหลับให้ได้แล้วก็ เขาเรียกอะไรก็อาจจะเอาธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะแล้วก็ก็ต้องแบบ เราก็เอาเรื่องปัญหาเนี้ยกองไว้ตรงนี้แล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยให้มันลืมความทุกข์อันเนี้ยก็ช่วยได้เพราะวันวันหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะงานยุ่งเหมือนกันเมื่อเช้าก็สอนตั้งแต่แปดโมงถึงสิบโมงแล้วก็มางานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละวันลูกหมีก็ค่อนข้างยุ่งพอสมควร
อืมจะได้เหมือนแบบคลีไว้ค่ะ
ใช่ ใช่ได้ไม่เครียด
เข้าสู่ปีแบบปีใหม่ศักราชใหม่
ใช่ค่ะ ใช่
ปีหน้าอยากได้ฉายาอีกไหมคะ
ปีหน้าเหรอคะ ถ้าเกิดมันยาวถึงปีหกแปดอาจจะได้มหากาพย์
เผื่อได้ชัยชนะ
ลูกหมีทวงหนี้มหากาพย์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
พี่สุมีครับเอาสักท่อนฮุกหนึ่งท่อนครับไม่เก็บลิขสิทธิ์นะ
ค่ะ <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะรีบขึ้นจ๊ะรีบขึ้นหน่อยนะอย่าให้รอนานใจมันหวั่นไหวอยากได้คำตอบ <laughs> ขอบคุณค่ะ มาเต้นในวัดเลยนะ <laughs>